พี่น้องเอ๋ยอย่าสะไลล่าถิ่มพงพันธุ์พี่น้องเก่าเด้ออย่าสละโคตรเสื้อหนีไปย่องผู้อื่นดี เพิ่นว่าไหมกับฝ้ายมันปนกันมันบ่เบียตัวเสียพี่น้องนอนไก่แห่งอุ่นโดน สุขสวัสดิ์สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอกองพี่น้องหมอลำช่องพยาวันลำเพลิน Official ครับ บรรยากาศตอนเช้าครับพี่น้อง ฝนตกครับเมื่อคืนช่วงดึกๆนี่ ตกหลังจากรายการแมวล่าเลิกเลี้ยวครับ ประมาณหกทุ่มกว่านี่แหละครับ ตอนนี้มีแต่ความว่างเปล่าความเงียบเหงาครับ บ่ว่างเปล่าหรอกครับ แต่ว่าเงียบเหงาเพราะว่าเขาเจ้านอน นอนกันเนาะศิลปินส่วนมาก มื้อนี้เพิ่นคือสิบ่ทันกลับดอกครับเพราะมื้อแลงก็มีแมวล่าต่ออีก แล้วก็มื้ออื่น เป็นมื้อปิดวงครับ วันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคม เอ้ยยี่สิบแปดมิถุนา เอาอย่าลืมมาพี่น้อง นี่เด้รถพระเอก นนท์ก็นอนอยู่นี่พระเอกฮอตดีก็นอนอยู่นี่ ได้หยังล่ะ
ซักผ้าไว้ครับ
อ๋อ นอนไปยามปลา อากาศช่วงเช้า อากาศดีดีมื้อนี้พี่น้อง ฝนตกซะแล้ว บ่ฮ้อนวือๆเด้ครับ รถพระเอกฮอตดี รถศิลปินจอดอยู่นี่ก็หลายเดะรถพระเอกต้น นี่ครับ บรรยากาศภายในโดม เมื่อคืนรายการแมวล่าโอ้ยม่วนบักแปดแสนพี่น้องผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดคือสิมักคักอยู่ดอก ขามายืนเบิ่งคราวหนึ่ง ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งล่ะ ม่วนอยู่ครับ อุปกรณ์อิหยัง รถพ่อแหลมตินี่เออรถพ่อแหลมกับอุปกรณ์บั้งไฟน่ะนี่ รถพ่อใหญ่แหลมครับ อุปกรณ์นั่นอันนั้นแนว สั่นวางบั้งไฟเพิ่นตัวนั้นรถรถพ่อแหลมครับคันนี้ แปดห้าแปดแปดนี่ ว่านเห็นเพิ่นขับไปอยู่ด้วยจักไปไส สิไปจวดเหรอคือ บรรยากาศครับพี่น้อง หลังจากแมวล่าเมื่อคืน ม่วนคัก แม่นาคพระโขนงฉบับพิเศษ ฉบับแมวล่าพาเพลิน เปิดไฟขึ้นแล้วแจ้งหุ่งอลังการคักเมื่อคืนปานเวทีคอนเสิร์ต ส่ำบ่แม่นแมวล่าวะ จัดเต็ม มื้อแลงมีอีกรอบหนึ่งครับแมวล่า เดือนนี้ส่วนทีมงานเฮาจักหน่อย ผู้ขารถขาตั้งเวทีจักหน่อยผู้ขาสิออกไปสนามโรงเรียนแล้วครับ หากว่าสุเทียมันบ่ตกฝนบัดนี้ มันมาตกเมื่อคืนสนามโรงเรียนก็สิจื้นเด้บัดนี้ ไปลงของอ่ะ ดีบ่ดีสิไปมื่นขี้ตมซ้ำเด้ มื่นของตั้งฮ้านสิลำบากเด้บัดนี้ บ่ตกตั้งหลายมื้อแหม ฮอดมื้องานมื้ออื่นเฮียงสิจังอีกละ ข่าวว่ามีฝนซ้ำช่วงนี้ ฝนเข้าพร้อมพายุไปทางพุ่นล่ะแต่บ่มีผลต่อบ้านเราแต่ว่าก็เป็นช่วงมรสุมเนาะ ฝนตก เวทีแมวล่าครับ ส่วนส่วนอยู่นี่ส่วนไฟประดับหรือว่าจออิหยังอยู่นี่คือสิแม่นบ่ได้เอาออกไปดอกเพราะมันเป็นของของคนละของคนละอั่นวงครับ ของส่วนของสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงใหญ่อยู่อยู่ชัยภูมิครับเพิ่นกำลังเดินทางมา กองทีมเอสผู้ข้าก็ได้ยินแต่ข่าวคือกันล่ะพี่น้องเอ้ยเรื่องไอ้เอสน่ะเลาว่าสิบ่อยู่ไอ้ผู้ข้าก็บ่ยืนยันฟันธงดอกครับก็บ่ได้ถามจากตัวเลาจักเที่ยบ่ปิดวงก็มันก็บ่ชัดเจนดอกพี่น้องบ่ทันชัดเจนดอกปิดวงแล้วเกินเพราะมันเป็นช่วงพักเนาะก็หาช่วงปิดวงก็หาเลามันหาเลาบ่ไปไสมาไสก็บ่แน่เพราะว่ามีเวลาตัดสินใจตั้งสองเดือนกว่าพู้นเนาะพี่น้องหาเลามันคืนมาอีกผู้ข้าก็บ่รู้ให้คำตอบบ่ได้คือกันครับถามมาก็ได้ต้องท่าเลาพู้นล่ะผู้เป็นเจ้าของผู้เพิ่นผู้เพิ่นตัดสินใจเองครับเราก็ไปให้คำตอบแทนเพิ่นบ่ได้เนาะก็ได้ยินแต่ข่าวคือกันครับก็เว้ายามในวงเหล้าเว้ากันเล่นก็จักว่าจั่งใดแหล้วความเป็นจริงก็จักส่ำใดแหล้ว <coughs> ย่างกลับคืนก่อนครับอยู่โดนก็อยู่โดมก็บ่ทันมีหยังดอกครับตอนนี้แม่ใหญ่นุ้ยไปไสน้อแม่ใหญ่นุ้ยเนาะเอาขยะมาถิ้มแปดเก้าโมงนี่แหละครับผู้ข้าสิได้ออกไปก่อนหมู่ออกไปหน้างานแล้วครับ เกิดปัญหาแน่นอนครับฝนตกจั่งซี้สิไปมื่นรวยๆขี้ดินอยู่จั่งใดน้อเนาะแล่นลงสนามหญ้าก็สิบ่หล่มติเนาะลมก็สิบ่ลมปานใดพี่น้องเพราะว่าอั่นมื้อนั้นไปเบิ่งทีมงานลำเพลินโชว์ไปก็ฝนตกใหม่ใหม่ก็บ่หล่มดอกแต่ว่ามันมื่นมื่นหญ้าเนาะ ล้อได้หมุนแล้วก็แล้วรถเด้บัดนี้ต้องได้ลากเด้ บรรยากาศช่วงเช้าๆครับ อากาศเย็นสบายดีมื้อนี้ ตกบ่แรงปานใดฝนก็ได้ รินแก่ๆแต่ว่าก็โดนเติบอยู่ โอ้อันนี้ทีมรถทีมไฟโอ้รถจอ แอล อี ดี โอ้รถจอ แอล อี ดี ที่เพิ่นสิมางานปิดวงมื้ออื่นครับ นี่เพิ่นมาแต่เหิงผู้ข้าก็ของแต่เห็นเด้นี่ ของแต่ย่างออกมา รถคันบักใหญ่เจิ้นเทินเลยครับจอเต็มรถเลยครับพี่น้องมีเครนมาลง พร้อม เราต้องย่างไปดูครับ มันก็สินอนอยู่เทิงนี่แหละเนาะมันไปนอนไสบ่ รถจอ แอล อี ดี ครับพี่น้อง มาสมทบในงานปิดวงนี่แหละพี่น้องยิ่งใหญ่อลังการ แล้วก็มีแบรนด์ผู้สนับสนุนเฮาครับกะทิอร่อยดีมีสินค้ามาแจกมี บูธกิจกรรม โอ้ของแจกหลายครับพี่น้อง พร้อมทั้ง เอ็ม ร้อยห้าสิบกะทิอร่อยดีเพิ่นมาจัดเต็มเลยครับมือปิดงานปิดวงมืออื่นมาเด้อพี่น้องเด้อ มาครับพิกัดโรงเรียนบ้านแพงเหนือนั่นแหละหม่องเก่าครับหม่องลำเพิ่นโชว์ปิดล่ะครับ ข้างบึงบ้านแพงวัดโนนอ้อมแก้วหม่องเดียวกันครับ นี่รถแจเอ้ยรถแจพะนะรถจอ แอล อี ดี มาแล้ว สุดยอดพี่น้องครับ ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอน น้ำหงบ่หลายแสดงว่าฝนบ่แห้งเด้อนี่ ผู้ขากับหูเมียนอนฟังอยู่ว่ามันลิ้นบ่แห้งปานใด ว่ามันตกแบบเทสวดๆไป ลิ้นมาเรื่อยๆ บรรยากาศช่วงเช้าครับให้พี่น้องได้เบิ่งเย็นๆสบายดี พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีบ๊ายบายปุ๊บ